ดูกีบขาดิลึก
1 ปีนี้เขาเอามาถวายหรือว่าอายุเขา
อายุเขาตอนนี้ ตอนนั้นเมื่อสักเข้ามาถวายก่อนกฐิน
อาจารย์แล้ววัวไปไหนล่ะ เขาเอาไปผสมพันธุ์
สวยมากเลย น้ำสารมาเนี่ยตัว
เออลูก
ตัวใหญ่ลูกตัวใหญ่ตัวใหญ่ น่ารักน่ารัก
ตัวเมียไม่ค่อยกิน
อืม
ตัวเมียกินน้อยมันจะเล่นฟาง
สิงห์บุรีมาอ่างทองมาอยุธยาเข้าไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเส้นทางไปทางสุพรรณ กระบะมาจากชัยนาท
สวยมากเลยรุ่นเลยโอ้นี่ถ้าอาบหน้าท่านะนี่สวยมากเลย
เอาน้ำมาให้แม่ บอกพระยังอ่ะ เอาของไปบอกพระ
สวยสวยมากเลย สวยมากเลย สวย
มันไม่ค่อย
ข้าวหอมมันคือ
ควายสองตัวเนี้ยชื่ออะไรบ้างและได้มายังไงครับพระมหาครับ
คือถุงเงินถุงทอง
ครับ
คือผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกับวัดอีแงวได้ไถ่ชีวิตมา จากโรงฆ่าสัตว์ที่อยุธยา
ครับ
พอดี เขาตีตาไว้ว่าจะเข้าโรงเชือดแล้ว
ครับ
ด้วยมีความเห็นจะช่วยชีวิต เพื่อนร่วมโลกกัน ก็เลยได้ไถ่ชีวิต ควายเผือกสองตัวนี้มาไว้ที่วัดอีแงว
ครับอันนั้นนานแค่ไหนล่ะครับ
ตอนนี้ประมาณ3 เดือนละ
3 เดือนตั้งแต่ได้มานี่3
ที่มาที่นี่
เดือนแล้ว
ใช่
แล้ววันเนี้ยที่ทางวัดต้องประกาศขาย ควายสองตัวเนี้ยเนื่องจากอะไรครับท่านครับ
วัดก็เป็นติดหนี้ การก่อสร้างอุโบสถอยู่ถึง2
อืม
ล้านบาท
อืม
ก็เลยอยากจะ ได้ขาย ควายเผือกให้ผู้ที่มีจิตรักเมตตาต่อควายเผือก
อืม
ได้นำไปเลี้ยงไว้แต่อย่านำไปฆ่า
อืม
ก็ขอให้ผู้มีจิตศรัทธา ได้นำควายเผือกไปเลี้ยงเพื่อเป็นการสืบทอดพันธุ์ควายเผือกสืบต่อไป
ท่านตั้งราคาไว้ไหมครับว่าอยากจะได้ราคาสักเท่าไหร่อะไรยังไง
จะได้สัก2 ล้านเพื่อที่จะใช้หนี้ใช้สิน
อืม
ในการก่อสร้างอุโบสถเพราะช่วงเกิดโควิดมาวัดก็ จัดงานทอดผ้าป่า ไม่ได้ไม่มีคนมาทำบุญเพราะสถานการณ์โควิด
อืม ครับ
อย่างเจ้าหนี้ก็ทวงเงินวัดทุกวันก็เกิดความเครียดก็อยากจะให้มัน ใช้จ่ายหนี้สินให้ กับทางวัดให้หมดไปจะได้หมดภาระสืบต่อไป
ครับพระอาจารย์ครับอยากพระอาจารย์ฝากถึงเจ้าหนี้และก็ลูกหนี้ทั้งสองฝ่ายด้วย
เข้าใจสถานการณ์เพราะว่า ญาติโยมที่ ยืมเงินมาก็อยากจะได้นำเงินไป ใช้จ่ายภายในครอบครัวแต่ตอนนี้ ก็เห็นใจวัด เพราะวัดก็หาเงินไม่ได้เพราะจัดงานทอดผ้าป่า ไม่มีคนที่จะมาร่วมบุญสักเท่าไหร่เพราะวัดก็อยู่ในเขตชนบท
ครับ
ไม่ได้เก่ง โซเชียลเหมือนวัดดังๆหลายวัดที่เขาได้ลงโซเชียล
ครับ
ก็มีคนโอนเงินมาทำบุญ
ครับ
แต่อาตมาก็ไม่อยากรบกวนชาวบ้านชาวช่อง เพราะ เขาก็ยังมีทุกข์ในการทำมาหากิน ก็อยากจะให้เจ้าหนี้ที่จะทวงเงินวัดก็ขอให้มีความเมตตากรุณาต่อวัด ในฐานะที่เราก็เป็นชาวพุทธช่วยกันอุปถัมภ์วัดให้อยู่รอดตลอดไปก็ถือว่าเป็นการดีถือว่าเป็นการเปิดแสงสว่างให้แก่วัดได้มีโอกาสได้หาเงิน มาใช้หนี้เจ้าหนี้ทุกๆคนสืบต่อไป
เจ้าวาดครับถ้าสมมติว่ามีพี่น้องประชาชนสนใจอยากจะได้ควายคู่นี้เอาไปเลี้ยงถุงเงินกับถุงทองเนี่ยติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับท่านอาจารย์ครับ
ที่วัดอีแงวเบอร์โทร
ครับ
0619989796 จ้ะ
เป็นเบอร์โทรท่านเองนะครับ
ใช่จ้ะ
กราบนมัสการท่าน